โอเคนะครับอยู่กับผมนะครับ ช่อง TU22 X2 อีกเช่นเคยนะครับ น้องๆ วันนี้พี่ก็อยู่ในหน้าเว็บ EXPID1 นะครับน้องๆก็วันนี้พี่จะมาแลกโค้ดสุ่ม ID ฟรีนั่นเองนะครับน้องๆก็เดี๋ยวนี้พี่จะสอนสมัครเลยด้วยละกันนะครับน้องๆก็ เข้าไปที่สมัครสมาชิกนะครับน้องๆก็ เดี๋ยวพี่ก็จะสมัครเป็น LOVE แล้วกันครับแล้วก็ 11 12เงี้ยครับแล้วก็รหัสผ่านนะครับน้องๆตั้งอะไรก็ได้ครับที่จำได้นะครับน้องๆแล้วก็รหัสยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาที่เราจำได้นะครับน้องโอเคมา สมัครสมาชิกสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับน้องโอเค ต่อไปพี่ก็ต้องขออนุญาต คัดลอกโค้ดกันเลยแล้วกันนะครับน้องๆดูซิว่าพี่จะได้เท่าไหร่นะครับ มา ดูซิว่ายังเติมได้อยู่หรือเปล่านะครับ <laughs> ก็เข้าไปที่เติมเงินนะครับน้องวิธีการเติมโค้ดนะครับ แล้วก็ไปที่เติมเงินผ่าน item code นะครับ ส่วนใครได้โค้ดเท่าไหร่แล้วอยากได้อื่นก็ไปเติมเพิ่มกันเอาเองแล้วกันครับอยู่ใกล้ๆกัน โอเคนะครับน้องๆพี่ได้โค้ดได้15 บาทนะครับ มาเรามาดูดีกว่านะครับ ว่าเราซื้ออะไรได้มั่งนะครับใน15 บาทนี้นะครับน้องๆ ขอดูหน่อยกัน เอ๊ะ ขอดูเลย อ๋อก็เขาก็รับเขาเรียกอะไรอะ กด game pass เหรอเนี่ยเขาก็บอกอยู่นะครับเขาก็รับพวกกด game pass ด้วยนะครับน้องก็ ราคาพี่ไม่รู้นะว่าถูกหรือแพงพี่ไม่เคยเติมนะพวกนี้นะครับน้องก็ ใครว่าถูกหรือแพงก็ลองคอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันนะครับ พี่ก็ไม่เคยเติมนะครับ พวก game pass นะครับน้อง แล้วก็อะไรมีซื้อผลด้วย โอ้ แล้วก็มีผลนะครับ แต่ไม่มีพวก ทีเล็กหรือว่าอะไรนะครับ ก็น่าจะ <laughs> ไม่เอาลงหรือเปล่าเพราะมันแพงมากเลยนะครับเขาเลยไม่น่าจะเอาลงนะครับ พวกทีเล็กกะอะไรจิ้งจอกอะไรนะครับ <laughs> เขาไม่ได้มาตั้งนานนะครับ ก็ไม่นานเท่าไหร่นะก็พี่เว้นไปประมาณ2คลิปมั้ง นะครับ ก็เลยแวะมาเยี่ยมมาเวียนกันหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคนี่15 บาทนะครับ ตรงโจทย์พี่แล้วก็ ID แล้วนะครับ ก็พี่แจกให้ไปทั้ง2 ID นะครับ ใครได้ไปก็ไม่เห็นมีคนคอมเมนต์บอกพี่เลยนะน้องๆก็รอบที่แล้วแจกทั้ง2 ID ในคลิปเดียวนะไม่มีใครแจกเท่าพี่แล้วพี่กล้าพูดเลยนะครับ ไม่มีใครแจกเท่าพี่แล้วนะครับ พี่นี่สายแจกตัวจริงครับสุ่มเสร็จแจกเลยนะครับ แต่ ID นี้พี่ต้อง ขอหน่อยแล้วกันนะครับ ขอสัก เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ถ้าได้ ID นะ <laughs> ถ้าไม่ได้ก็เติมเพิ่มนะครับน้อง โปรดอัดวิดีโอไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะครับถ้าเข้าเกมไม่ได้หรือว่าอะไรเขาจะไม่รับผิดชอบนะครับน้องๆถ้าเกิดสมมุติเราได้ดีเกมนะครับแล้วก็ เราอัดไว้ตั้งแต่ตอนเราสุ่มเลยครับน้องๆนะครับ พี่แนะนำให้เราอัดไว้ตั้งแต่ตอนสุ่มครับถ้าเราได้ ID เกมปุ๊บ ให้เราอัดไปจนถึงหน้าเข้าเกมครับ ถ้ามันเกมมันเข้าไม่ได้หรืออะไรทางร้านเขาจะไม่รับผิดชอบนะครับน้องโอเคมา พี่ขออนุญาตซื้อเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับน้องๆตอนนี้พี่ได้ ID เป็นที่เรียบร้อยนะครับโอเค15 บาทออกนะครับน้องพี่ได้ ID ฟรีอีกแล้วนะครับน้องๆแต่ <coughs> นะครับ อย่าลืมนะครับว่า คลิปที่แล้วพี่แจกไปทั้ง2 ID นะครับคลิปนี้พี่ขอยอดไลค์หน่อยละกันนะครับพี่ขอสัก40 ไลค์ไปเดี๋ยวจะมาแจกให้ละกันนะครับสำหรับ ID นี้นะครับก็ อยากแจกนะครับก็อยากแจกเลยนะครับแต่ว่าไอคลิปที่แล้วนะครับพี่แจกไปทั้ง2 ID นะครับแต่คลิปนี้พี่ก็ต้องขอยอดไลค์หน่อยละกันนะครับน้องๆแลกกันนะครับโอเคแฟร์ๆโอเคครับน้องๆเดี๋ยวเราไปดูในหน้าเกมกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับไป เย้ โอเคนะครับน้องๆตอนนี้พี่ได้อยู่ที่หน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยครับก่อนอื่นเลยครับก็เหมือนเดิมนะครับขอเลือกไปที่โจรสลัดกันเลยละกันนะครับ <coughs> ขออภัยครับก็ยังเป็นไข้อยู่นะก็ยังไม่หายครับแต่อยากทำคลิปนะครับน้องๆ โอเคขั้นแรกนะครับก็ ID ฟรีนะครับก็เห็นแล้วเวล2403นะครับไม่ตันนะครับ แล้วก็เงินเขียว16ล้านนะครับน้องๆแล้วก็ แฟตเมนต์ 3,900 นะครับค่าหัว ที่ชื่อช็อปมันอ่านว่าอะไรช็อปใช่ไหมทุกคน 2.4M นะครับแล้วก็มีขาดำซันจินะครับ แล้วก็โมจิ ตื่นไว้เนี่ยรอบแล้วรู้สึกว่าก็จะได้โมจิเหมือนกันนะ แต่เป็นเวลตันโอเคครับเป็นโมจิตื่นนะครับน้องแล้วก็มีอะไรเนี่ยไอเนี่ย หนังสติ๊กอะ <laughs> แล้วก็มีโอ้ยปิดเสียงเพลงก่อน ขออนุญาตเบาเสียงกันนะครับไม่ไหวจริงๆดัง ช้างตีนอยู่นะแล้วก็มี ดาบโยรุนะครับน้องๆโอเคถือว่าคุ้มนะครับ15 บาทนี้นะครับ <laughs> ID ฟรีด้วยครับทุกคนแลกโค้ดได้นะครับ โอเคมี ดาบคู่โอเด้ง นะครับแล้วก็ ดาบโยรุแล้วก็เคียวนะครับ ไม่มี3ดาบโยโร <laughs> ไอ้3ดาบไอโอ้ย ติดติดขัดขัด <laughs> โอเคครับดาบก็มีประมาณนี้นะครับน้อง มาดูดาบเสร็จตามคอนเซปต์เลยแล้วก็ไปดูผลต่อ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ยจริงปะเนี่ย เฮ้ยมีทีเล็กด้วยทุกคน40ไลค์น้อยไปนะทุกคนพี่ว่านะครับ <laughs> แต่โอเคอะ40ไลค์ก็40ไลค์นะครับเฮ้ยแต่คุ้มจริง เฮ้ยมีทีเล็กด้วยคุ้มจัด มีผลพาด้วยทุกคนอุ้ยคุ้ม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 มีมังกรด้วยนะเนี่ย มังกรมี2ผลนะครับน้องๆเอ้ยคุ้มจัด แล้วก็มีบิ๊กมัมนะครับน้องเอ้ย ไอดีนี้น้องๆคุ้มแล้วแหละ <laughs> พี่ไม่คุ้มหรอกครับสุดท้ายพี่ก็แจกเหมือนเดิมนะครับน้อง แล้วก็มีผ้าพันคอไก่ตันนะครับน้องๆใช้อยู่ โอ้โห มีผลทีเล็กด้วยอะไรจะคุ้มขนาดเนี้ยน้องๆดูสิ ดูสิอะไรจะคุ้มขนาดเนี้ยคุ้มเกินไปเปล่า <laughs> โอเคนะครับน้อง40ไลค์นะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจกให้เลยสำหรับ ID นี้นะครับแม่งโคตรคุ้มพี่บอกเลยนะครับ แลกโค้ดได้มาสุ่มฟรีด้วยคุ้มจริง นะครับน้อง คุ้มจัด <laughs> โอเคไหนๆก็ไหนๆละ มาเดี๋ยวพี่สุ่มผลให้เป็นรางวัลจากพี่แล้วกันนะครับ <laughs> มา สุ่มให้เลยแล้วกัน ปุ๊บ เอาจะเก็บไว้เลยโอเคนะครับหรือว่าเป็นของขวัญจากพี่นะครับน้อง <laughs> โอเคนะครับน้องก็สำหรับวันนี้นะครับก็พี่มาแลกโค้ดให้ดูแล้วนะครับก็โค้ดยังใช้ได้อยู่นะครับก็น้องๆก็อย่าลืมไปใช้โค้ดกันด้วยนะครับน้อง โอเคเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ร้านไปใช้โค้ดกันอยู่ใต้คลิปนะครับหรือ ไปพิมพ์กันใน Google เลยกันเองเลยก็ได้นะครับก็ EXPID1 นะครับ เดี๋ยวเราแกล้งคนนี้หน่อยนะครับเราแกล้งเทรดผลเขาหน่อยเดี๋ยวเราเอาทีเล็กยัดเลยเราอะ ขั้นแรกเอาพาไปก่อนนี่เซิร์ฟใช่ไหมพาเสร็จทุกคนเอาทีเล็กยัดต่อเลย แกล้งเขามังกรอีก <laughs> แกล้งยอมรับ ยอมรับเลยอะไร เฮ้ยทุกคนมันเอาอ่ะมันเอาอ่ะทุกคน เดี๋ยวสัก3เดี๋ยวผมจะกระโดดออกเลย <laughs> ว้ายโดนหลอก <laughs> โอเคทุกคนสำหรับ ID นี้นะพี่ก็จะ มีประมาณนี้ครับถ้าใครอยากได้ ID นี้ครับพี่ขอ40ไลค์นะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจกให้นะครับทุกคนโอเคสำหรับวันนี้นะพี่ก็ต้องขอตัวลาก่อนนะครับน้อง ก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่นะครับน้องถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็กดกระดิ่งกันมาแค่นั้นแหละครับโอเค40ไลค์นะครับน้องเดี๋ยวพี่มาแจกให้โอเคครับไปละบ๊ายบายจุ๊บๆ